แลมโบยังไม่จบเฟอร์รารี่ไปต่อเลยครับ
การเจรจาไกล่เกลี่ยโรลส์รอยยังไม่จบนะคะ แต่ว่าล่าสุดสร้างตำนานใหม่อีกแล้วค่ะ หลังจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปนี้ลงไประบุข้อความว่าโรลส์รอยยังเคลียร์กันไม่จบ วันนี้กดเฟอร์รารี่อีกแล้ว โดยในคลิปภาพคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ารถยนต์ไปชนตรงทางโค้งพอดี
แลมโบยังไม่จบ
ซึ่งเฟอร์รารี่คันสีแดงถูกชนที่ เข้าที่ท้ายไปเต็มๆค่ะ นอกจากนี้คนในคลิปยังพูดว่าโรลส์รอยยังไม่จบ เฟอร์รารี่ต่อเลยครับพ่อน้องออนิวค่ะ
แลมโบยังไม่จบเฟอร์รารี่ไปต่อเลยครับ พ่อน้องออนิว
และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งครับเขาโพสต์คลิปรถกระบะที่ไปชนกับรถยนต์คันหนึ่ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยสุขุมวิท 62/1 ของวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับจากคลิปภาพ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าแม้จะเป็นซอยที่แคบๆแบบนี้แต่ว่ารถกระบะคันนี้ขับมาด้วยความเร็วครับพยายามจะแซงแต่ว่าไม่พ้นแล้วที่สำคัญก็คือชนแล้วหนีด้วยนะครับ พอไปตรวจสอบกับตำรวจในพื้นที่คาดว่าผู้เสียหายต้องมาแจ้งความดำเนินคดีเพื่อที่จะติดตามผู้กระทำความผิดต่อไปนะครับ
แน่นอนค่ะมาดูความคืบหน้าการเจรจาไกล่เกลี่ยซ่อมรถโรลส์รอยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะนายพงเทพคนขับรถกระบะและญาติพร้อมนายรัชพลสิริสาครที่ปรึกษาด้านกฎหมายเข้าพบตำรวจทางหลวงนะคะเพื่อที่จะให้ปากคำคดีอุบัติเหตุชนท้ายบนทางหลวงมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 ตำรวจพาเจ้าของรถกระบะไปชี้จุดที่เสียหายที่เกิดขึ้นกับรถโรลส์รอยเพื่อประกอบสำนวนขณะเดียวกันทนายความเจ้าของรถโรลส์รอยก็นำตัวแทนจากบริษัทประกันรถยนต์เดินทางมาเจรจาคดีและก็พูดคุยกันเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายตัวนายพงเทพยอมรับผิดนะคะแต่ก็ยังบอกว่าต้องการภาพจากกล้องหน้ารถที่ขับตามหลังมาเพื่อเป็นหลักฐานในการต่อสู้ส่วนการชดใช้ค่าเสียหายจะขอไกล่เกลี่ยกับทางคู่กรณี
ก็อยากจะวอนพวกชาวโซเชียลครับที่ว่าตามหลังผมนะ ขอวอนจริงๆนะครับขอวอนเลยครับไอ้พวกที่ ตามหลังผมจริงๆก่อนที่ผมจะเกิดเหตุนะครับ ให้เขาเอากล้องตัวนั้นมาให้ผมหน่อยผมต้องการมากเลยครับตอนนี้เพราะพอดีกล้องผมมันเสียเพราะลูกมันเล่นนะครับ
อันนี้เรามีประกันไหมฮะ
ประกันขาดครับโอเค
ขาด
ทางด้านของทนายความเจ้าของรถ Rolls-Royce นะครับเปิดเผยว่าการประเมินราคาซ่อมรถเนี่ยเบื้องต้นน่าจะไม่ต่ำกว่า 2 ล้านบาทครับ
บอกว่าอยากขอร้องว่าให้คุณซุนช่วย ในเรื่องค่าใช้จ่ายค่าเสียหายที่เกิดขึ้นใช่ไหมซึ่งเบื้องต้นผมก็ได้คุยแล้วครับว่า ค่าเสียหายค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งแล้วพี่เขาก็คงกับ ชาวบ้านนะพอเข้าใจนิดหนึ่งว่าไม่มีเงินในส่วนนี้ก็ทางคุณซุนเขาก็ขอคิดดูหน่อยนะครับว่าคือตอนนี้เนื่องจากว่ายอดค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ย ประกันนะมาประเมินแล้วแต่ว่าคอยคำตอบอยู่ว่าตัวเลขกลมๆประมาณเท่าไหร่ดี คร่าวๆเขาบอกน่าจะประมาณคร่าวๆเลยครับเอาประมาณน่าจะ2 บวกอะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับน่าจะนะประมาณนั้นอยู่ครับแต่ทีนี้ประมาณอาทิตย์หน้าแหละครับเขาถึงจะมีตัวเลขชัดเจนว่าประมาณกี่ล้านครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้มีผู้เชี่ยวชาญด้านรถหรูหลายคนออกมาให้คำแนะนำนะคะ การขับขี่อย่างปลอดภัย เน้นย้ำเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอย่าไปใกล้รถหรูหากไม่จำเป็น เพราะราคาซ่อมแต่ละชิ้นแพงไม่ธรรมดาค่ะ อย่างผู้ใช้ TikTok รายนี้บอกว่าแค่ระบบเซ็นเซอร์ท้ายรถเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ 200,000 บาทแล้วปลายท่อรถยนต์ข้างละ 300,000 ที่ราคาแพงก็เพราะว่าเวลาซ่อมเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแบบยกชุดค่ะ
ชนท้ายเนี่ยครับ ประมาณ 300,000 นะ ในกรณีที่เปลี่ยนนะครับ ส่วนฝาท้ายเนี่ยเกินนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าโดนมากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่ส่วนใหญ่ถ้าคุณซื้อจาก authorized dealer ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ เขาจะเปลี่ยนให้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ถ้าเปลี่ยนทั้งฝาเนี่ยหลักล้านนะครับบอกเลย เพราะฉะนั้น